คือจะมีในส่วนของที่เป็นเยาวชนด้วยนะคะนักเรียนที่จะไปร่วมกิจกรรมก็เลยเป็นห่วงเรื่องของการเดินทางก็จะมีการมอบหมายภารกิจในส่วนของ โค้ดนะคะซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเราจะเตรียม QR code ไปตั้งที่บริเวณหน้างานให้เผื่อว่าคน
นะ หน่วยงานหนึ่งก็ไป สองคนยังไงก็รถไปคันหนึ่งก็น่า ไกลก็ไม่มีปัญหาจากอินบุรีจากบางระจันก็ นะ ยังไงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแค่สารวัตรของข้าราชการสาธารณสุขเองอสม จิ๊บจิ๊บ300ใกล้ ก็ใกล้ดีกว่านะให้เขามาไกลๆก็จะลำบากการเดินทางเขา ว่านะ อม เป็นตัวยืนนะ เน้นเอาละแวกเนี้ยนะ อบจ ได้ โอเคครับเป้าหมายดี ในเวลานี้ดี ครับ
แอปพลิเคชันด้วยกันคือแอปพลิเคชันก้าวท้าใจซึ่งเป็นของกระทรวงสาธารณสุขกับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันคือแอปพลิเคชัน CC QR code นะคะที่จะยิงเพื่อการลงทะเบียนหน้างาน
นิดนึงอะค่ะว่าให้ช่วยตรงส่วนไหนนะคะ
ผู้ช่วยเลขานุการ มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมภายใต้โครงการตามห้วงเวลาที่กำหนด ในการประชาสัมพันธ์โครงการร่วมจัดทำข่าวบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว เพื่อเผยแพร่กิจกรรมเดินวิ่ง มีท่านท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานกรรมการมีคุณประสิทธิ์วงศ์สกุลเกียรติ ขอโทษค่ะมีคุณระพีพรคำสกุลนักวิเคราะห์นโยบายและแผนของท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเลขานุการซึ่งคณะนี้มีหน้าที่ในการเดินวิ่งในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ดูแลการจัดตั้งขบวนการปล่อยขบวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมอำนวยความสะดวกแก่ผู้งานกับหน่วยงานเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในการสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการทำความสะอาดบริเวณ คณะนี้จะมีหน้าที่ในการจัดเตรียมคำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคำกล่าวเปิดคำกล่าวรายงานประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเข้าร่วมกิจกรรมจัดทำกำหนดการกิจกรรมบนเวทีเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีและจัดเตรียม กรรมการและมีดิฉันเองนางสาวอัญชลี ตีลบ
รับแค่โรงเรียน ชื่อ แต่พอถนนกว้าง ในพื้นที่ก็